เห็นไหมครับ สวัสดีครับก่อนโจดอันนี้ไก่ซิลกี้เป็นพ่อไก่ ที่ซ่ามาก มันดุ มันชอบเตะ เพราะมันหวงเมีย มันหวงเมีย แล้วก็มันชื่อโจดโจด Welcome Thailand นี่ยัวโจด แล้วก็เมียชื่อแกรี่ ไปเที่ยวสวนบุญณดากันดีกว่า ไปเลย ไปเที่ยวสวนบุญณดา เห็นไหมนี่ ไอ้โจด <laughs> เห็นไหมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโจดสวัสดีครับ ไปชมสวนกันดีกว่า นี่ เราก็จะมาดู เหลืองชัชวาล เหลืองชัชวาลเราไปดูเหลืองชัชวาลกันดีกว่า แล้วก็จะเห็นเหลืองชัชวาล นี่เหลืองชัชวาลนี่จะเป็นม่านมันจะขึ้นตายตำรั้วหรือว่าทำเป็น หลังคาให้หรือว่าเป็นรั้วตายไปเป็นม่านสวยงามแล้วกันงูได้ด้วยยอดเยี่ยมนะ แล้วก็ถ้างู ไม่กล้ามาเพราะว่ากลัวจะติดเกล็ด งู แล้วก็ถ้าภาษาอังกฤษน่าจะชื่อ ชัชวาล yellow ใช่หรือเปล่า สวยไหมคะสวยไหมคะเชิญนี่ขึ้นไปข้างบนต้นนู่นอันนี้ต้นไม้ไออนุสรณ์ของ รอดนี่ เขาบอกว่าเป็นต้นไม้ของออสเตรเลียเขาจะเอาไว้ดู ก่อน เขาไม่มีชีวิตอยู่เขาต้องการเห็นต้นของออสเตรเลีย เป็นต้นไม้ก็คือยูคาลิปตัสเรานี่เอง แล้ว สวยมากสวยมาก สวยมาก แต่โจ๊ดเนี่ย เป็นไก่ของซิลกี้ เป็นไก่ของอเมริกามาจากแอฟริกา แล้ว นำเข้าไทยแลนด์นำเข้าประเทศไทย เขาเรียกซิลกี้ อ้าวไป ไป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  ไปไปไป อันนี้ เป็นม่านเลยม่านสวน ม่านบ้านสวน ถ้าเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟถ้า ดูดีดูสวย นี่ต้นกระจงเป็นแผ่บารมีถ้าบ้านใครมีแล้ว เขาบอกว่าต้นกระจงนี่ก็คือต้นกระจงแหละแต่อีกชื่อหนึ่งชื่อแผ่บารมี โอเค พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย